สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 วันนี้ครูก็จะมาสอนในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในหน่วยของการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับ ทีนี้เราจะใช้ซอฟต์แวร์ได้เราจะต้องมารู้จักฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับ ฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นะครับ โอเคงั้นเรามาเรียนรู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นที่ 1 กันเลยนะครับ นี่ครับ รู้จักกันไหมเอ่ย โอเคครับเนี่ยแหละครับเรียกว่า จอภาพ จอภาพนะครับภาษาไทยเรียกจอภาพ ให้นักเรียนจดตามนะครับเพราะว่านักเรียนจะต้อง นำไปทำใบงานนะครับ ให้นักเรียนจดตาม จอภาพ ภาษาอังกฤษเรียก monitor monitor นะครับ โอเค จอภาพหรือมอนิเตอร์เนี่ย แบ่งออกเป็น2แบบ แบบที่1นะครับ ก็คือนี่นะครับแบบที่1ก็คือแบบที่สัมผัสไม่ได้ นะครับ และแบบที่2นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นจอภาพที่สัมผัสได้ คงคุ้นแล้วใช่ไหมครับว่าเหมือนกับจอมือถือเลย จอภาพแบบที่1กับแบบที่2เนี่ย จะมีจอ เรียกว่าเป็นชนิดนะครับ จะมีหลายชนิดทั้ง LED นะครับ OLED เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการแสดงผลนะครับที่เราต้องการความคมชัด แล้วก็จะจอเล็กจอใหญ่นี่ก็ไปเลือกซื้อกันเลย <laughs> ต่อไปนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่2ที่เราจะมารู้จักกัน อุปกรณ์ชิ้นนี้เลยครับ อะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ มันคือเมาส์ อุปกรณ์ชิ้นที่2คือเมาส์ ครับภาษาไทยเรียกเมาส์ ภาษาอังกฤษล่ะเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษก็เรียกเมาส์เหมือนกันครับ M O U S E mouse โอเคเหมือนกันเลย นะครับ โดยเมาส์ ก็เช่นเดียวกันครับ จะแบ่งออกเป็น 2 แบบ คือ 1 แบบมีสายครับ และ 2 แบบไร้สายครับ นี่จะเห็นว่ามันไม่มีสาย และส่งสัญญาณกันนะครับ จะใช้สัญญาณบลูทูธหรือไวเลสนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่ โดยใช้ตัวนี้ ไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ของเรา แล้วมันก็จะส่งสัญญาณเชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างเมาส์กับ ตัวรับสัญญาณ จดไว้นะครับ ถ้าจดไม่ทัน ให้นักเรียนกดหยุดจอภาพ กดหยุดไว้ก่อนเพื่อเขียนก่อนนะครับ ต่อไปอุปกรณ์ชิ้นที่ 3 ที่เราจะไปรู้จักกันนะครับ อะไรเอ่ย ครับผม อุปกรณ์ชิ้นนี้คือ แป้นพิมพ์ครับ ภาษาไทยเรียกแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์นะครับ อ่านกันลัน ภาษาอังกฤษล่ะ ภาษาอังกฤษเรียก คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด ครับผม K E Y B O A R D คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดก็มี 2 แบบเหมือนกันครับ 1 แบบมีสาย นี่นะครับ มีสาย และก็ 2 ไร้สายครับ แบบมีสายกับไร้สายนะครับ คีย์บอร์ดทำหน้าที่ นำข้อมูลเข้าครับ เป็นตัวอักษรหรือเป็นตัวเลข ก็คือเอาไว้พิมพ์ตัวเลขหรือตัวหนังสือตัวอักษร เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยต้องการอะไร นะครับ ต่อไป อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 นะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้ ก็คือ นี่ครับ เคยเห็นกันไหมเอ่ย ใช่ครับ คือเครื่องพิมพ์ ภาษาไทยเรียกเครื่องพิมพ์ ภาษาอังกฤษ คือ printer P R I N T E R printer printer ก็มี 2 แบบเหมือนกันครับ นี่ แบบที่สแกนไม่ได้ นะครับ 1 สแกนไม่ได้ และ 2 สแกนได้ครับ เอากระดาษไปไว้ตรงที่กระจกตรงที่สแกนนี่นะครับ นักเรียนจะเห็นไหมเอ่ยนี่ครับที่ครูชี้ ทำให้สแกนได้ครับ เอารูปภาพไปวางแล้วก็สแกนออกมาได้ เป็นการนำข้อมูลออกนะครับ output นำข้อมูลออกจากคอมพิวเตอร์ เมื่อเรามีข้อมูลจากคอมพิวเตอร์แล้วเราต้องการนำออกมาเป็นในรูปแบบของเอกสาร เป็นกระดาษ ให้เราปริ้นออกมาครับ ปริ้นออกมา จากเครื่องปรินเตอร์ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับที่เราจะมารู้จักกันก็คือ นี่ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่า ลำโพงครับ ลำโพง ภาษาอังกฤษ เรียกว่า speaker S P E A K E R speaker ลำโพง ครับเป็นอุปกรณ์ นำข้อมูลเสียงออกจากคอมพิวเตอร์ ขยายเสียง จากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ดังขึ้น นะครับ เป็นอุปกรณ์ output นะครับ ตัวนี้ ทำหน้าที่เอาเสียงออกจากคอมพิวเตอร์ให้เราได้ยิน นะครับ เรียกว่า speaker นะครับ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับที่เราจะรู้จักกันในวันนี้ นักเรียนเคยใช้ไหมเอ่ย ถ้าใครไม่เคยใช้ คอมพิวเตอร์จะไม่รู้จักนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่า Flash Drive นะครับ ทับศัพท์เลยนะครับภาษาไทยก็เรียก Flash Drive ภาษาอังกฤษก็เรียก Flash Drive เหมือนกันครับ F L A S H D I R I V E F L A S H D R I V E Flash Drive นะครับ Flash Drive เป็นอุปกรณ์สำรองข้อมูลให้กับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยจะมี ขนาดของความจุที่แตกต่างกัน นะครับ หากนักเรียนต้องการ ความจุ เยอะๆ ก็สามารถเลือกได้ มีความจุ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้จะเป็น 16 นะครับ 32 64 จะขึ้นเป็น ลักษณะจะขึ้นเป็นเท่านะครับ ขึ้นไปที่ 56 แล้วก็ 512 เนี่ยครับ ได้หมดเลย เรียกว่าเป็นอุปกรณ์เอาไว้สำรองข้อมูล หรือไว้เก็บข้อมูลนั่นแหละครับ ไว้เก็บข้อมูล หากนักเรียนมีรูปภาพเยอะๆ จะเต็มมือถือ จะเต็มคอมพิวเตอร์ นักเรียนก็นำรูปภาพ เหล่านั้นนะครับ มาไว้ในแฟลชไดรฟ์ แล้วก็ สามารถที่จะเอาไปเสียบที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น เพื่อโอนถ่ายข้อมูลได้นะครับ โอเคนะครับ เป็นอุปกรณ์สำรองข้อมูลนะครับ เรียกว่าแฟลชไดรฟ์ โอเค นักเรียนก็จะได้รู้จักอุปกรณ์ทั้ง 6 ชิ้นสำหรับวันนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนได้จดชื่ออุปกรณ์ แล้วมาทำใบงาน นี่ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำ ใบงานนี้นะครับ ให้นักเรียนจับคู่ นี่จับคู่ภาพกับชื่ออุปกรณ์ นะครับ โดยนำตัวอักษรของอุปกรณ์และชื่ออุปกรณ์ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เห็นไหมครับ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ภาพที่1ภาพที่1เรียกว่าอะไรครับ โอเค ภาพที่1คือ จอภาพ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย จอภาพ นี่ เมื่อกี้ครูให้จดเอาไว้ใช่ไหมครับคำว่าจอภาพและมอนิเตอร์ คราวนี้เราก็มาหาเลยครับ จอภาพและมอนิเตอร์ ครับผมคือจอจานนั่นเอง โอเค แล้วก็ไปใส่เลยนะครับ จอจาน โม นิ อ๋อครูเขียนผิด มอนิเตอร์ โอเคไหมครับ ไม่ยากเลย ให้ที่เหลือให้นักเรียนได้ทำเอง เพราะมีแค่ 6 ข้อนะครับ ทำให้เสร็จแล้วมาส่งครู ใน ครั้งหน้าที่เราเจอกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ก็ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเอง ป้องกัน ล้างมือให้สะอาด ใส่แมสให้ตลอด แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ